วัดป่าแสงอรุณวนารามแขวงสะหวันเขต สปปลาว เป็นวัดและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งสามารถให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด รวมถึงได้เข้าห้องสุขาภายในวัดได้ ในช่วงงานบุญ หรือวันสำคัญทางศาสนาจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาทำบุญ และเข้ามานมัสการสิ่งศักดิ์ภายในวัดเป็นจำนวนมาก รูปแบบศิลปะพุทธศิลป์มีทั้งแบบโบราณ และแบบใหม่ผสมผสานกันหลากหลาย มีทั้งเรียบง่ายตามแบบฉบับล้านช้าง และแบบทรงเครื่องสมัยใหม่ นักเดินทางชาวพุทธมักจะพบกับความสุขสบายใจ และอิ่มบุญเมื่อได้มาเยือนสะหวันเขต แต่ไม่ว่าจะคุณจะเลื่อมใสศรัทธาในสิ่งใด เมืองเล็กๆที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์แบบอินโดจีนแห่งนี้ก็ยังเป็นดินแดนแห่งวัฒนธรรมที่น่าค้นหา ลองเดินเล่น หรือปั่นจักรยานชมเมือง ซึมซับบรรยากาศริมแม่น้ำโขง และวิถีชีวิตเนิบช้า และยึดมั่นในประเพณีของชาวเมือง อย่าลืมแวะชิมเมนูลาวขนานแท้จากร้านอาหารนั่งสบายที่มีอยู่ทั่วไปในตัวเมือง หรือจะเดินทางออกนอกตัวเมืองชมธรรมชาติที่ยังดิบและสมบูรณ์ ทำกิจกรรมเอาดอสนุกสนุกที่มีให้เลือกมากมาย สะหวันเขตก็ไม่ต่างจากเมืองอื่นๆในประเทศลาว ที่ต้องให้เวลาทำความรู้จักสักนิด รับรองว่าจะตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว